ครับ วันนี้ก็จะมาทำการ Review นะฮะ กับเจ้า จักรยาน Mountain Bike นะฮะ รุ่น Java Moka นะฮะนะ Java Moka นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูสเปคแล้วก็ดู รายละเอียดกันนะฮะ มา ดูก่อนนะฮะ ก็อันนี้เป็น Java Moka นะฮะ รุ่น Aquarius Limited นะฮะนะ ผมก็ได้ซื้อมานะฮะ ราคาย่อมเยา นะเดี๋ยวเรามาดูที่ ชุดเกียร์แล้วกันนะฮะนะ ชุดเกียร์ก็เป็นชุดเกียร์ Shimano Altus นะฮะ นะ Altus นะฮะ สับจานก็ Altus นะฮะ อันนี้ Altus 9 speed นะฮะ ตีนผีนะฮะ แล้วก็ นะฮะมาดูที่เบรกบ้าง เบรกก็เป็นเบรกดิสเบรกน้ำมันนะฮะ ก็หนึบ ดิสเบรกน้ำมันนะฮะ อันนี้ก็เป็นขนาดล้อ 27.5 นะฮะ แข็งแรงทนทาน นะฮะ ตัวมือเบรกนะฮะก็เป็นของ Shimano นะฮะ นะ ก็คันนี้เป็นโช้คน้ำมันนะฮะ ทนทานแข็งแรงนะฮะ ก็คันนี้ผมได้เอาไป ลงสนามนะฮะของ Mountain Bike มาประมาณ 2 ครั้งแล้วนะฮะ ก็ ดีครับนะ คุ้มอ่ะบอกเลย นะลุยมันมาก อันนี้ก็ โช้คสามารถปรับระดับได้นะฮะ ว่าจะให้ล็อกว่ามัน ล็อกความยืดหยุ่นนะฮะ ก็ปรับได้ประมาณ 13 ระดับ นะฮะประมาณนี้ ถ้าอยากให้ ลุยๆเนี่ยก็ ปลดนะฮะ ปลดให้ มันนิ่มที่สุดนะฮะ โอเค ยางที่มากับรถนะฮะ ก็เป็นยางยี่ห้อ นี่นะฮะ อลิสันนะฮะ แล้วก็ ขอบล้อเป็นขอบล้อของ Deca นะฮะ แข็งแรงทนทาน ลื่นมากครับ บอกเลยว่าลื่นมากนะฮะ ดูที่เฟรมนะฮะ เฟรมก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะฮะ น้ำหนักเบาครับ คันนี้น้ำหนักทั้งคันอยู่ที่ประมาณ 13.6 ครับนะ ก็ถือว่าเบานะ ก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ แข็งแรงทนทาน นะฮะ Moka เดี๋ยวมาดูขาจานบ้างฮะขาจานเป็นขาจาน Prowheel นะฮะ เป็น3ชั้นนะฮะ ก็ฝุ่นเยอะหน่อยพอดีเอาไปขับลุยมานะฮะ ฝุ่นเยอะหน่อย บันไดก็เป็นบันไดของ VP นะฮะอันนี้ผมซื้อแยกมาที Prowheel นะฮะ ขากระติกก็อันนี้ซื้อแยกครับไม่เกี่ยว ก็หลักอานเป็นหลักอาน Deca นะฮะ นะ มาตรฐานของ Java นะฮะ รัดหลักอานก็เป็นตัวรัดของ Java เอง นะฮะแฮนด์กับสเต็มนะฮะเป็นของ Deca ก็ แข็งแรงฮะน้ำหนักเบา Deca นะฮะ ไมค์อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะไมค์ผมซื้อมาแยกที นะฮะเป็น Deca นะฮะน้ำหนักเบา ถ้วยคอก็เป็นของกายยี่นะฮะหรืออะไรสักอย่างนะ กายยี่มั้ง ผมก็อ่านไม่ค่อยถูก นะฮะกระจกมองข้างก็อันนี้ผมซื้อแยกนะฮะไม่เกี่ยว เบาะก็เป็นเบาะซื้อแยกนะฮะ อันนี้เป็นเบาะของไลโปนะฮะ นะ เบาะไลโป แข็งตูด <laughs> นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เฟืองเป็นเฟือง9 speed นะฮะไม่แน่ใจว่าเฟืองของยี่ห้ออะไรนะฮะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นของ Sanding นะฮะ แต่ลื่นครับลื่นมากเดี๋ยวให้ดู นี่หมุนล้อนะฮะเบาๆล้อแล้วก็พวกกระโหลกนะฮะ หรืออะไรเงี้ย Java ให้มาดีมากครับลื่น นะพอ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะขาจานดูความลื่นนะฮะอันนี้เดิมๆนะฮะ ลื่นมากครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ลื่นโคตรๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะฮะก็ลองไปหาใน ตามร้านนะฮะดูนะฮะก็ราคาไม่แพงครับนะ ได้สเปคดีด้วยนะฮะ Java Moka นะฮะ โอเคครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ